สวัสดีครับพี่น้องครับ FC ครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับช่องไทยอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เฮามาดักปลาครับ ดักปลาไปหมกนี่พี่น้อง เอาลอบเอาไส้มาใส่ครับ คือเป็นลีน้อยนะพี่น้อง ฮูน้อยๆ จ้องปองจังซี่สิเป็นจังไดครับ มาลุ้นกันนะพี่น้องเอ้ย ฮูน้อยๆ ครับ นี่ครับ ฮูนี่
โอ้ย ห่างหาย
ฮูบ่ใหญ่ครับ เบิ่งปลาครับพี่น้อง เบิ่งปลา เฮาสิเอาปลาขาว ปลาซิวนะครับ ไปหมกครับพี่น้อง นี่ครับ เอาลอบมาดัดแปลงเป็นคือลีน้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าจะได้บ่นะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งตอนยามนะพี่น้องเนาะ เอาใส่ไว้บริเวณไฮ่นานี่แหละครับผม ไฮ่นานะครับ เอา เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่าจะเป็นจังไดครับผม 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมง ป๊าด ทั้งเครื่องก็ยังเหลืออยู่เต็มอยู่ ป๊าด เบิ่ง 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 อยู่ปากท่อพี่น้อง อยู่ปากท่อเฮงมาวนหลายบาดนี้ เอ้า บาดหมู่ปลาลูกคอก เอ้า ป๊าด ปลาซิวอ่าวนี่ตัวใหญ่ เอ้า มาลุ้นผลงานครับ เพิ่นอิหยังเกาะ ลีบ่ <laughs> ลีลอบไปแล้ว <laughs> ผสมกัน ใส่แค่ 1 ชั่วโมงนี่พี่น้อง สิได้หลายส่ำใดครับ แม่งพี่นะ สูบหัว เบิ่ง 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 หัวสูบ หัวสูบ ยกขึ้นก็ได้ครับนี่ <laughs> หัวสูบสาบลาบอยู่บัดนี้
เขา
เอา คักอยู่ คักอยู่ นี่ครับพี่น้อง อุ้ย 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 ปลายังไหลแล่นขึ้นเหมือนกันนะ ปลาคอบ่ ไล่ โอ้ ได้สวมฮอดปลาซิว ปลาคอก็ได้บัดนี้ พุ่นน่ะพี่น้องครับ อุ้ย เอ้า
ใช่ เอา เอา เจอ
ปวดบ่ได้ติบัด
เออ เจอผู้มัดนะ เอา เอา มันสองสั้น
ได้ล่ะ ส่องเบิ่งกัน ส่องได้บ่ล่ะฮะ โอ้ หลายอยู่พี่น้อง เอา เอาตัวลูก <laughs> ปลาขาว ปลาขาวนา ปลาขาวนาก็ตัวงามอยู่ครับ เทลงไป เดี๋ยวรอเบิ่งผลงานสิได้หลายส่ำใดครับพี่น้อง อันตัวรอดก็รอดเด้อพี่น้อง ตัวรอดก็มา โอ้ พี่น้อง หมู่มันรอดอันนี้ครับ รอดอันนี้ก็มีหลายอยู่ เอา ซุปตายพี่ <laughs> เออ อุ้ย ถือฮอดปลาสลิด เอา สลิดแม่บักใหญ่นี่ ปลาเข็ง แม่ละแสนนี่ ตัวนี้ โอ้ นี่พี่น้อง
ไข่
ปลาซิวครับ ปลาซิว ปลาสำหรับหมกครับ สุดยอดสุดยอด
เห็นไป เดี๋ยว เดี๋ยว
ผลงานแค่ 1 ชั่วโมงเลยพี่น้องเด้อ ไปนะครับ บริเวณปากท่อครับผม ปลาออกมาจากไฮ่นาครับ ลงมาห้องแยงบริเวณทางรถไฟครับ นี่แหละพี่น้องครับ อุหมอ อุหมอครับผม โอ้ย หอมห่วยห่วยบัดเดี๋ยวนี้ เบิ่งเอาครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ โอ้ย หอมคักหอมแน่ครับ มาเด้อ มากินข้าวนำกันบัดเดี๋ยวนี้